ไปที่เหลือสามตัว ดันไปพร้อมๆกันเลย เออ แล้วถ้าเรานั่งรถไฟด้วยแล้วก็ดันไปด้วยดีเปล่าวะ ลองดูดิ ดันไป เออ ดีกว่าเรามาเที่ยวเดินดันอยู่นะ ไป เออ เนี่ยแบบนี้เร็วกว่าเยอะ เอา มันทะลุตัวเราแล้วเด้งกลับไปด้านหลังได้ด้วยเหรอ อะไรของมันวะเกม สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้ว หลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราได้สร้างเป็นฟาร์มทองกัน ก็ผมได้ปรับแต่งนิดนึงครับ ทำให้มันอัตโนมัตินั่นเอง คือเราแค่มายืนตรงนี้ก็สามารถได้เรเวลมาซ่อมแซมอุปกรณ์หรือชุดเกราะของเรากันแล้วครับ โดยการกดแค่คันโยกตรงนี้ครับ เพื่อสั่งการทำงานนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ได้เป็นอีเตอร์นุ่มนิ่มมาหนึ่งอันครับ คือไปแลกมากับชาวบ้านนั่นแหละ เป็นสมุดนะ สมุดนุ่มนวลเดี๋ยวเออ นั่นแหละ แล้วผมก็มาขุดหินตรงนี้ปรากฏว่าเจอกับสลามอีกแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตในฟาร์มทองของเราแล้วกันครับ คือมันจะเยอะมาก ผมก็เลยแบบได้เรียงกล่องมาแบบนี้แหละ เออ เยอะเหลือหลายครับ แต่ที่เยอะไม่ใช่ทองนะ มันเป็นดาบมา เออ คือดาบพวกนี้มีใครรู้บ้างว่าเอาไปทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะ คือผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรครับ เออ ทองที่ได้มาผมก็เก็บใส่ตัวและก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าน้อยนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งผมก็คราฟเป็นรางรถไฟแล้วด้วยเนี่ย สามสิบรางนั่นเอง คือผมยืน เอ เอฟ เค อยู่นี้ประมาณสักชั่วโมงกว่าได้มั้ง นั่นแหละมันได้มาแค่นี้ก็ถือว่าน้อยกว่าฟาร์มเหล็กของเราเยอะเลย เออ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะคราฟเป็นรางรถไฟกันเลยนะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ เดี๋ยวเอาหินออกมาด้วยแล้วกัน แล้วก็เป็นหินสีแดงครับ เรดสโตนอะไรนี่แหละ เราจะมาคราฟให้เป็นทองแท่งกันก่อน คราฟเป็นทองแท่งเสร็จแล้วก็หารางรถไฟครับ ได้มาแค่ยี่สิบ ไม่สิ สามสิบเองเหรอ เออ รวมแล้วก็ได้มาหกสิบรางน่าจะเพียงพอแล้วมั้งนะ นั่นแหละ แล้วต่อไปเราควรที่จะมีคันโยกด้วยครับ เพราะว่ารางสีแดงอันนี้มันต้องใช้คันโยกในการจ่ายไฟเข้าไปให้มันนั่นแหละ เนี่ยคันโยกโหได้มาห้าสิบอันเลยเหรอ คือผมคราฟไปไว้ที่บ้านแล้วด้วยนะ คือตอนนั้นที่ผมขุดหินแล้วผมก็ทยอยเอาหินพวกนี้แหละกลับไปยังที่บ้านของเราด้วยนิดนึง แล้วก็ผมขุดตรงนี้ดูดิ ทองแดงได้มาแบบโคตรเยอะเลย ส่วนกระดาษอันนี้ผมลืมครับ แลกกับชาวบ้านแล้วก็เก็บใส่ตัวมาด้วย ก็เลยเอามาไว้ที่ห้องอันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราสังหารหมูพวกนี้ให้เสร็จแล้วเราก็เก็บเรเวลแล้วขึ้นไปด้านบนกันเลยแล้วกัน ไปครับ ด้านบนของเราก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือตอนนั้นผมก็ได้ขึ้นมาแบบไปเอาเหล็กมาจะคราฟรางรถไฟนั่นแหละ แต่ปรากฏว่ามีไอตัวระเบิดครับมาอยู่ด้านหลังก็เลยตุ้มไปสองครั้งนั่นเอง ก็เลยเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดแต่งกันรอบหลังแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราควรที่จะเอาเหล็กมาด้วยครับ เพราะว่าเราจะสร้างเป็นรางรถไฟ ไม่ใช่ดิ เป็นรถไฟนั่นเองครับ เออ เอามาแค่สองชุดก็น่าจะเพียงพอละ เดี๋ยวเรากลับไปยังบ้านของเราเพื่อที่ไปนอนก่อนดีกว่า เพราะว่าเวลานี้มันกลางคืนหรือกลางวันวะเนี่ย แต่ฝนตกหนักมากเลย บริเวณแถวๆนี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่แล้วก็สร้างสะพานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แต่ยังไม่เสร็จนะ คือไม่รู้จะสร้างต่อยังไงแล้วไง ก็เลยเอาไว้แค่นั้นก่อนแล้วกัน และต้นไม้ตรงนี้ผมก็ตัดแบบปลูกและตัดปลูกและตัดเยอะมากเพื่อที่จะสร้างเป็นรีสอร์ทของพวกชาวบ้านนั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างรีสอร์ทกันก่อนละกันครับ ก่อนที่เราจะไปอัญเชิญชาวบ้านมาอยู่ใกล้บ้านของเรานั่นแหละ ผมจะใช้เป็นบล็อกหินธรรมดานี้แล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสวยดีไง เออ แล้วก็บล็อกหินสีดำนี้ด้วยสักสองชุดน่าจะเพียงพอละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้นั่นแหละ เอาไม้มาด้วยสักสองชุดแล้วกัน เออ แล้วก็บล็อกหินธรรมดานี้มันสามารถคราฟเป็นหินอิฐได้นะ อยู่ด้านไหนแล้วนะ เดี๋ยวหาก่อนครับ อ๋อนี่ไง หินอิฐอันนี้ก็ถือว่าสวยดีนะ ผมคราฟมาสักสองชุดแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม ไปเริ่มวางฐานรากฐานเลย เออ ใช่ รากฐานรีสอร์ทของเราเลยแล้วกัน ผมจะสร้างบริเวณแถวแถวตรง ตรงนี้น่าจะดีมั้ง ไม่อยู่ไกลบ้านเราเกินไปใช่ไหม น่าจะได้อยู่แหละมั้งนะ เออ วางไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องนับแล้ว เสียเวลา เดี๋ยวแป๊บนึง ลืมเอาบล็อกไม้ออกมา เอาไม้มาก่อน เราจะต้องทำเป็นเสาบ้างเพื่อที่มันจะได้ดูสวยงามนิดนึง แต่ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่านะ เออ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ คืนนี้เราจะสร้างแบบให้ชาวบ้านมาอยู่รวมกันก่อนไง นั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่มเติมมาอีกนิด แล้วก็เป็นบล็อกไม้ สี่บล็อก ตามด้วย มาฝั่งต่อมาฝั่งนี้ครับ ทำไมมันวางบล็อกไม่ค่อยติดหรือว่าเกมมันแหลกหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าเราสร้างอะไรเยอะแยะมากมายแล้วไง ในแมปของเราเนี่ย แล้วก็วางเป็นเสาไม้อีกเหมือนเดิม แล้วก็ต่อไปฝั่งนี้ แบบนี้ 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 อันนี้รู้สึกว่ากว้างเยอะมากแล้วนั่นเนี่ย หรือว่าแค่นี้ก่อนดีไหมวะเนี่ย เออ ตรงนี้วางเป็น ตรงไหมเนี่ย ไม่ตรงครับ วางเป็นเสา แบบนี้ อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็วางบล็อก อุ้ย วางไม่ทันครับ วางไม่ติด เออ แบบนี้น่าจะโอเคแล้วมั้ง แล้วก็อันนี้ตรงกันหรือเปล่า น่าจะ ตรงแหละ เออ แล้วก็ตรงนี้เป็นเสาอีกเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นหินอิฐ เอาไฟออกไป แล้วก็ต่อมาแบบนี้ให้มันเป็นรูปทรงคล้ายๆกับตัว L อ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ ใส่เสาเข้าไปก่อนละกัน เพื่อที่มันจะดูสวยงามนิดนึง รู้สึกว่ามันแคบแปลกๆนะ เออ แต่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังแล้วกัน ตรงนี้วางเป็นเสาไม้ กี่บล็อกแล้ววะเนี่ย เออ ลืมครับ ตรงนี้เราจะสร้างเป็นประตูแล้วกันนะ เนี่ย ประตูประมาณนี้ คือผมสร้างอะไรพวกนี้ไม่เก่งนะ บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะออกมาดูแบบกากๆมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เอาแบบใช้ได้ก็พอนะ นั่นแหละ แล้วต่อไปเราจะวางบล็อกให้มันสูงสองชั้นแบบนี้ก่อนครับ แล้วค่อยมาทุบวางกระจกทีหลังอะไรก็ค่อยว่ากันไป นั่นแหละผมจะวางแบบนี้ไว้ก่อน แล้วก็จะเอาพวกชาวบ้านมาปล่อยทิ้งไว้ในนี้ก่อนครับ โอเค บล็อกเราน่าจะไม่พอครับ แต่คราฟในตัวได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เอามาสักชุดเลยแล้วกัน เกินชุดเลยนี่หว่า เออ มาแบบนี้ เอ้า ต่อไปไหนวะเนี่ย เออ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้ส่วนเกินขุดออก คือผมจะสร้างประมาณนี้ก่อนครับ อาจจะไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทำเบื้องหลังแล้วกันนะ นั่นแหละตรงนี้ปิดประตูไว้หน่อยนึง ไม่สิ เราควรที่จะจะเข้าไปปักไฟก่อนครับ เดี๋ยวจะมีพวก monster เกิดขึ้นมานั่นเอง เออ ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ เดี๋ยวพื้นอะไรพวกนี้เราค่อยมาปู หลังไม้นั่นแหละ เออ เพราะมันจะเสียเวลาเกินไปไง ตรงนี้เราก็วางไปแบบนี้แล้วก็ ต่อบล็อกมานิดนึงแล้วกัน เรามีบล็อกอะไรที่ ง่ายๆบ้าง อย่างเช่นบล็อกไม้นี่แหละครับ เออ ง่ายดี ต่อบล็อกมาเป็นขั้นบันไดแบบนี้เพื่อที่เราจะนำรางรถไฟขึ้นไปนั่นเอง ใช่ เราจะวางรางรถไฟครับ ขออีกชั้นแล้วกัน เนี่ย แบบนี้ แล้วก็วางรางรถไฟลงมาเรื่อยๆเลย ตรงนี้ต้องวางเป็น รถไฟความเร็วสูงครับ ใช่แล้ว วางไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะขึ้นไหวแล้วใช่ไหม แล้วเราต้องใช้เป็นคันโยกครับ คันโยกผมครับมายัง อ๋อนี่ไง คันโยกก็วางไว้ตรงใกล้ๆกับรางรถไฟแล้วครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ไป และต่อไปเราก็จะต่อมาเรื่อยๆจนถึง หมู่บ้านนู่นแหละครับ เออ น่าจะใช้เวลาประมาณนึงเลย เดี๋ยวต่อมาให้ถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเริ่มไปต่อมาจากตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เอาเป็นความเร็วสูง ประมาณนี้ อย่าลืมวางคันโยกแล้วก็กดเปิดไปด้วย แล้วก็เป็นบล็อกธรรมดาครับ รางรถไฟธรรมดานั่นเอง โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะไปถึงยังที่เป้าหมายของเราได้แล้วใช่ไหม ส่วนตรงนี้เป็นบล็อกบันไดน่าจะวางไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ว่าแล้ววางไม่ได้จริงด้วย เราก็ ขุดออกไปก่อน แล้วก็เอาบล็อก เอาบล็อกหินนี้ชั่วคราวแล้วกันนะ แล้วก็ต่อรางรถไฟขึ้นไปบนบันได แบบนี้ อันนี้ก็ ขุดออกครับ ขุดออกไปให้หมดเลย วางไปเรื่อยๆครับ จนถึงหมู่บ้านนู้นเลยครับ เออ ตรงนี้ก็เป็นบันไดเหมือนเดิมครับ ทุบออกไปก่อน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้เอาเป็นเพิ่มความเร็วแล้วกัน เพิ่มความเร็วของเราจะพอไหมวะเนี่ย น่าจะพออยู่แหละมั้ง ตอนนี้ยังเหลืออีก สี่สิบสี่ บล็อกครับ ตรงนี้เป็นบล็อกธรรมดาก็พอละ เราก็จะต่อขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ นี่ทุบออก ตรงนี้เพิ่มความเร็วนิดนึง สักสองบล็อกก็น่าจะพอละ วางสวิตช์ไว้แล้วก็ ขึ้นไปแบบนี้ ตรงนี้ก็เพิ่มความเร็วอีกเหมือนเดิม วางคันโยกไปแบบนี้ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนด้วยครับ น่าจะอันตรายน่าดูถ้ามีพวก monster เกิดมา เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจดูรอบๆไง เราตั้งใจดูแต่บริเวณด้านล่างอะ เออ มันอาจจะมาระเบิดตู้มด้านหลังเหมือนกับใน นอกรอบที่ผมได้เล่นไปอะ เออ นั่นแหละ สองตัวด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเดียว ตรงนี้ขุดออกไป เออ เราควรที่จะวางเป็นรางรถไฟเพิ่มความเร็วบ้างนี่หว่า ผมลืมละ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ สัก สามราง คันโยก แล้วก็กดเปิด เดี๋ยวๆ ตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ชาวบ้านมันจะ ไม่ทันใจไง ความไวไม่พอ เออ นั่นแหละ โอเคครับ รางรถไฟของเราน่าจะไม่เพียงพอ เดี๋ยวกลับไปยังบ้านของเราเพื่อที่จะเอารางรถไฟแล้วก็ไปนอนกันนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวกลางคืนมันจะอันตรายไง
A few moments later.
โอเค ก็ใกล้จะถึงกับหมู่บ้านของเราแล้วครับ ตรงนี้เพิ่มความไวของเราก็ยังเหลืออยู่อีกหก ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละ เพราะงั้นก็ต่อไปเรื่อยๆเลย โอ้ ตรงนี้ต่อไม่ได้ครับ มันต้องขุดดินออก สามบล็อก ก็เอาดินธรรมดาใส่ไปแบบนี้ ตามด้วยเพิ่มความเร็ว เหลืออีกสองบล็อกมาใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ กดคันโยกครับ ตามด้วยสวิตช์ ไม่ใช่ดิ ตามด้วยรางรถไฟต่อ เออ โอเคครับ มาถึงตรงนี้เราควรที่จะคราฟเป็นรั้วครับ ใช่แล้ว ต้องเอาเป็นรั้วมานิดนึง รั้วอยู่หน้าไหนวะ เอามาแค่สามอันก็น่าจะเพียงพอละ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงผมคราฟขวานด้วย ขอขวานมาด้วย เพราะว่าขวานของเราไม่มีนั่นเอง ไม่ได้เก็บมา ไม่รู้ไปทิ้งไว้ที่ไหนแล้วขวานของเราเนี่ย ต่อไปเราก็จะวางรั้วไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็ขุดออก แล้วก็วางรางรถไฟมา แบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอไล่ทุบบล็อกอาชีพพวกนี้ก่อนครับ คืออันนี้ผมหาตั้งไว้ในนอกรอบไง ที่ได้เป็นสมุดนุ่มนิ่มนั้นมา เออ นั่นแหละ เพราะว่าผมมาวางไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนเขาจะเปลี่ยนอาชีพบ้าง ทุบออกไปหมดเลยแล้วกันมา คือมันมีบางตัวที่ผมแลกไปแล้วไง มันจะไม่เปลี่ยนอาชีพแล้วครับ ส่วนตัวที่ยังไม่แลกมันก็จะกลับเป็นชาวบ้านธรรมดาแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะคราฟเป็นรถไฟกันครับ รถไฟอยู่หน้าไหน หน้านี้ไหม ได้มาทั้งหมด สิบสาม คันครับ เราเอามาแค่ เอามาแค่สักห้าก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง พอหรือเปล่าวะ แล้วรถไฟนี้มันซ้อนกันไม่ได้ด้วยนะ มันเป็นไอเทมที่ซ้อนกันไม่ได้อะ นั่นแหละ เอาผู้โชคดีคนแรกจะเป็นใคร ไม่เอาไอ้พวกที่ไม่มีอาชีพก่อนครับ เอาตัวที่มีอาชีพก่อนแล้วกัน ตัวที่เราเคยแลกไปแล้ว อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เป็น คงทนหนึ่ง โอเค คงทนไป นายคงทน ไปคงทนแถวบ้านของเราแล้วกัน ดันขึ้นไป โอเค ขอให้เดินทางไปโดยสวัสดิภาพ ไปเลย ทำไมมันช้าจังวะ มันเร็วได้แค่นี้เหรอรางรถไฟ โอ้โห ลากกับเรือยังไวกว่าอีกนะผมว่า อ๋อ นู่นไง เขาไปแล้วครับ โอ้ ไปไวอยู่นะ พอได้เพิ่มความเร็วรางสีแดงก็ไปไวอยู่ และตัวนี้ผมไม่มีอาชีพมันได้วางแล้วมันเป็นอาชีพได้ไงวะเนี่ย ขึ้นไปด้วยแล้วกันไปนายอ่ะ เออ ขึ้นง่ายๆครับ แบบไม่ต้องสั่งเยอะ ไป คนที่สองก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ใครจะเสนอหน้ามาอีก มา ต่อรางรถไฟมาให้ถึงใกล้ตีนมันเลย จะได้แบบพร้อมขึ้นให้ไวเลย ไอตัวไม่มีอาชีพถอยไปก่อน เอาตัวที่มีอาชีพไปครับ ดันไปเลย แล้วก็เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสาม รางรถ ไม่ใช่ดิ ไอ รถรางของเราไม่พอแน่นอน ต้องครับเพิ่มอีกนิดนึงครับ วางไม่ได้ปะเออ ไอตัวนี้ขายอะไรเนี่ย โชคลาภสาม ไป ขึ้นไปให้ไวเลย แล้วก็ตัวต่อไปอันนี้ขายเป็นนุ่มนวล เออ อันนี้แหละที่ผมแลกมาตัวนี้แหละ ไป แล้วก็ตัวนี้ขายเป็น ทนไฟ ตัวเนี้ย ตัวนี้ซ่อมแซม เออ ตัวนี้จำเป็นต้องเอาไปครับ อันนี้ชั้นหนังสือธรรมดา ตัวนี้เดินไปฝั่งนู้นดิ เออ เดินไปฝั่งนี้ แล้วก็รถรางเราไม่มีเดี๋ยวครับเพิ่มนิดนึง เอามาสักสองคันเลยแล้วกัน สามเลย เอ้า แล้วมันกลับมาทำไมเนี่ย โหลไปดิเฮ้ย เขาให้ไปกลับไปยังรีสอร์ทที่บ้านของเรา แล้วมันจะกลับมาทำไมล่ะ เอาแล้วไหนไอตัวที่ขายซ่อมแซมแล้ววะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ซ่อมแซมอยู่นี่ โอเค แล้วนี่มันจะกลับมาทำไมเนี่ย เอ้า มันกลับมาสองคนแล้วครับ เฮ้ย ไปดิ ค่อยไปด้านหน้ามันกลับมาเพื่อ เออ จอดรอตรงนั้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ไหนอะ ตัวไหนแล้ววะ ตัวนี้ใช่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  ไป ดันมันไป ดันไปขึ้นรางรถไฟครับ ดันไป ดันไป แล้วก็วางรางรถไฟให้มันขึ้น เอ้า อะไรของมันวะ ทุบออกก่อน มันขึ้นยากขึ้นเย็นจังวะ อย่าบอกว่าตัวเสื้อเขียวขึ้นนะ ไม่เอานะ เออ นี่ไงขึ้นมาแล้ว ตัวเสื้อเขียวออกดิขวาง ตัวนี้ก็ไป เหมือนจะวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ ไอตัวสองตัวนั้นนะ เออ ไป แล้วก็ตัวนี้ยังไง ขายเป็นหนังสือธรรมดา อันนี้ก็ ขายอะไรเนี่ย ทนไฟเรายังจะไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวขอเก็บเตียงไปเลยแล้วกันครับ เก็บเตียงไปด้วย เพื่อที่จะพากลับไปยังที่บ้านของเรานั่นแหละ ส่วนของที่ไม่จำเป็นเก็บไว้ที่นี่แหละเนาะ รางรถไฟก็น่าจะเพียงพอแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวขอนอนก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกซอมบี้อะไรพวกนี้ออกมาหากินกลางคืนไง ทำให้ชาวบ้านของเราตุยหมด เรามีรางรถไฟอยู่อีกหนึ่งครับ ไม่สิอีกสอง เดี๋ยวเราให้ชาวบ้านอาชีพธรรมดาขึ้นไปด้วยแล้วกันไป นายเป็น ผู้มีสิทธิพิเศษ โอเค แล้วก็เราต้องมาตัดรางรถไฟตรงนี้ออก ไม่งั้นมันจะเด้งกลับมาแบบนี้เพื่ออะไรของมันว่าทำไมมันไม่ขึ้นไปอะฮัลโหล ไปดิเฮ้ย ค่อยไปด้านหน้ามันกลับมาเพื่อ เออ ไป แบบนั้นแหละถูกต้องแล้ว แล้วก็มันจะเด้งกลับมาอีกหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูมันดิ ขุดออกแล้วกัน เออ เพื่อที่ไม่ให้มันเด้งกลับมา แล้วก็ไปดันตัวที่ ยังไม่มา น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหม ไม่สิเหลืออีกสองตัว ไป ไปให้ไวเลย จะเด้งกลับมาเพื่อ ตัวนี้ขายเป็นนุ่มนวล ไป โอเคครับ น่าจะแค่นี้แหละ เดี๋ยวรางรถไฟสีแดงนี้เราเอากลับบ้านไปด้วยแล้วกันครับ เผื่ออนาคตเราจะเป็นต้องใช้ไง ทุบออกไปเลย เพราะว่าเราจะไม่เคลื่อนย้ายชาวบ้านแล้วครับ แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปผสมชาวบ้านเอาที่บ้านของเรานั่นแหละ เอ้า มันเด้งกลับมาอีกแล้ว ไป ไปด้านหน้านู่นจะเด้งมาเพื่อ ไป เก็บรางรถไฟแดงด้วยครับ โอเค ส่วนคันโยกไม่เอาแล้วครับ มันเด้งกลับมาเพราะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันน่ารำคาญมากเลยนะเนี่ย เด้งไปเด้งกลับอยู่ มันไม่ได้ชนอะไรเนี่ย อ๋อ มันชนกับไอ้ตัวนี้หรือเปล่า มันก็เลยเด้งกลับมา ไป อีกตัวหนึ่ง ดันไปครับ ดันไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ดันไป เออ ไปซะดีๆ เอ้า ตกรางเฉย นี่ขึ้นรางไป เออ แล้วก็หวังว่าไม่เด้งกลับมานี่ไง มันจะเด้งกลับมาเพื่ออะไรเนี่ย แล้วมันเด้งไวด้วยนะตอนเด้งอ่ะ เออ ไป เดี๋ยวขุดรางออกก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะไม่ให้มันเด้งกลับมา แบบนี้ แบบนี้ แล้วมันมากระจุกอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย ทำไมมันไม่กลับบ้านไปล่ะฮัลโหล หรือว่ารางสีแดงของเราไม่พอหรือเปล่าวะ ผมว่าเราต้องเพิ่มเป็นรางรถไฟสีแดงแล้วแหละ เพราะว่าพวกนี้มันจะเด้งกลับไปกลับมาแบบนี้อยู่ได้เนี่ย เพื่ออะไรของมันไม่รู้ มาเพิ่มรางสีแดงตรงนี้แล้วกัน โอเค ความไวเริ่มทำงานและก็ถือว่าน่าจะถึงบ้านของเราโดยสวัสดิภาพแล้วแหละ ไปที่เหลือสามตัว ดันไปพร้อมๆกันเลย เออ แล้วถ้าเรานั่งรถไฟด้วยแล้วก็ดันไปด้วยดีเปล่าวะ ลองดูดิ ดันไป เออ ดีกว่าเรามาเที่ยวเดินดันอยู่นะ ไป เออ เนี่ยแบบนี้เร็วกว่าเยอะ เอา มันทะลุตัวเราแล้วเด้งกลับไปด้านหลังได้ด้วยเหรอ อะไรของมันวะเกม ไป ดันไป ด้านหน้าดิเฮ้ย มันจะเด้งกลับมาเพื่ออะไรเนี่ย เนี่ย จะเด้งกลับมาอีกแล้วครับ จะเด้งกลับมาอีกแล้ว เนี่ย เด้งกลับมาอีกแล้ว ทะลุไปอีกหรือเปล่า เอ้ย แล้วเราก็เด้งด้วยครับ เบรกไม่อยู่ครับ เบรกไม่อยู่ ทำไงเนี่ย ฮัลโหล เอ้ย ตอนมันเด้งนี่มันเด้งโคตรไว อะไรวะเนี่ย เขาให้ไปด้านหน้า มันดันมาด้านหลังซะงั้น เดี๋ยว ขุดรถออกก่อนนี่ เออ แล้วก็เอามาพร้อมกันเลย คราวนี้ผมรู้แล้วว่าต้องใช้วิธียังไง ไป ไปยังรางรถไฟดิ เฮ้ย มันจะตกรางทำไมเนี่ย ไป ดันไปแล้วเราก็ถืออีเตอร์รอเลยครับ เดี๋ยวเรารอสับด้านหลังรางรถไฟนี่แหละ ถ้ามันเด้งกลับมา โอเค รอสับรางรถไฟเลย เออ สับไม่ทันครับ เพราะว่ามันไว มันเด้งไวเกิน มันเด้งเพราะอะไรวะตะกี้ลืมดูสาเหตุของมันครับ ไป คือตัวเราก็เด้งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแต่ไอ้พวกนี้จะเด้งกลับมา อุ้ย เบรกไม่อยู่ครับ เบรกไม่อยู่ มันเด้งกลับมาเพราะสาเหตุอะไรนะ เออ นี่มันก็ไปด้านหน้าดีอยู่เนี่ย เออ ทำไมรอบนี้มันไม่เด้ง แต่รอบก่อนหน้านี้มันเด้งไปเด้งมาเด้งมาเด้งไปอยู่ได้ เอาเนี่ยหยุดอีกแล้ว เดี๋ยวขอสับรางทิ้งก่อน โอเค มันจะไม่เด้งมาอีกใช่ไหม ตรงนี้ขอสับรางทิ้ง เอ้า แล้วตัวนี้ตกรางได้ไงฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า รางรถไฟเราไปแล้ว เออ ดีนะ ดันในพวกนี้ไป จะเอาไอ้ตัวนี้ให้เข้าในรางหน่อย แล้วมันตกรางได้ไงวะฮัลโหล หรือว่าเป็นเพราะไอ้ตัวนี้ตกรางหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ไอ้พวกที่เหลือเด้งกลับมา อันนี้ขุดทิ้งไปก่อน เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาอีก โอ้ ไปยืนกองอยู่ตรงสะพานของเราแล้วครับตอนนี้ ไป ตามเพื่อนไป อันนี้ขุดออก ขุดออก ขุดออก โอเค รออยู่ตรงนี้ไม่ต้องมาแล้ว ส่วนอันนี้เป็นรถรางของเรา ดันไป เออ มีใครไปถึงบ้านของเรายังเนี่ย ไปถึงบ้านตัวยังฮัลโหล ไปดิ มันไม่ยอมไปครับ เป็นเพราะอะไรวะเนี่ย มันติดอะไรเอ่ย โอ้ มันติดกันแบบนี้เลยเหรอ มายืนยิ้มอยู่ทำไมเนี่ยพวกนาย ทำไมไม่ไปต่อ ฮัลโหล หรือว่าตรงนี้เราลืมวางเป็นคันโยกหรือเปล่าวะ มันก็เลยแบบติดต่อกันแบบนี้ ไปทีละตัวก็ได้ไป เออ ไป เอายังไม่ไปครับ ดันไป เออ ตัวถัดไป ลำบากยากเย็นเหลือเกินนะเนี่ย ไอ้พวกนี้
A few moments later.
เออ ใช้รถรางดันไปครับ เนี่ย เอ้า ทำไมเราทะลุมันมาได้อีกแล้ววะ มันต้องดันกับตัวเองครับ ดันกับรางรถไฟแล้วเราจะทะลุตัวมันมาได้อะ มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไปสิ เออ อันนี้เพิ่มความเร็วแต่เหมือนมันไม่ได้เร็วเลยครับ มันเป็นเพราะอะไรวะ มาตัวสุดท้ายท้ายสุด เป็นอาชีพอะไรไม่รู้ครับ ไปให้ไวเลย ไปถึงบ้านเราโดยสวัสดิภาพนะพวกนาย เอ้า ทำไมมันชอบมาหยุดตรงนี้จังวะ หรือว่าเราลืมกดสวิตช์เหรอ เออ เราลืมเปิดครับ ผมลืม ผมว่าอยู่ทำไมมันไม่เพิ่มความเร็ว เพราะว่าเราลืมกดนี่เอง มาเอ้ย นี่ไง แล้วก็ทั้งหมดก็จะเด้งไปบนบ้านของเขาประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมากองอยู่แบบนี้นั่นเอง เป็นภาพที่สวยงามมากเลยดูดิ โอเค ที่เหลือเราก็ทุบรางรถไฟนี้ออก ทุบออกให้หมดทุกตัว แบบนี้ แบบนี้ แล้วผมเก็บเตียงมายังวะเนี่ย ไอตัวนี้ยังไง อ้าว มันเดินออกไปนอกซะงั้น เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็น่าจะเข้ามาด้านในแหละมั้ง ตรงนี้เราวางเตียงให้กับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ของเรากันก่อน มาทุกคนเข้ามานอนตรงนี้ ได้เวลาเข้านอนแล้วหรือยังใกล้แล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ด้านนอก ทำไมมันถึงไม่เข้ามาวะ ไหนมันเดินไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่มันอยู่นี่นี่เอง ไป เข้าไปด้านในเนี่ย เราต่อบล็อกให้นายแล้ว ขึ้นไป ฮะ ขึ้นไปดิเฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย มันไม่รู้จักที่นอนหรือไง ที่นอนนายอยู่ฝั่งนี้ อะไรของมันวะ หรือว่ามันไม่อยากนอน ดีดเหรอเรา ไป นู่น ไปนู่น ไปนู่น ฮัลโหล ไปดิเฮ้ย หรือว่าเราจะต้องเคาะแบบนี้ถึงมันจะไปใช่ไหม เออ นั่นไง พอเคาะเข้าให้ไปปุ๊บทันตาเห็นเลย โอเคครับ และในคลิปนี้เราก็ได้ย้ายชาวบ้านมาอยู่ใกล้บริเวณบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบ้านตรงนี้ค่อยมาตกแต่งให้กับชาวบ้านคราวหลังแล้วกันครับ เพราะว่านี่เรายังไม่ได้ปูพื้นอะไรแบบอีกเยอะแยะมากมายไง คือถ้าเราจะทำตรงนี้หมดมันน่าจะเสียเวลาครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาทำในเบื้องหลัง หรือไม่ก็จะมาทำใน อี พี ถัดไปแล้วกันครับ โอเคครับ และในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากชื่นชอบหรือถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของเราด้วยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ เนี่ยพอเรากดย่อแบบนี้ชาวบ้านก็จะพยักหน้าตามเราด้วย เป็นไรครับเนี่ย